สวัสดีครับผมพบกันอีกครั้งครับกับ ช่อง YouTube พระใหม่น่าเก็บนะครับผมวันนี้ผม ได้พัสดุมา1กล่องนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่รู้นะครับว่าข้างในคืออะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมๆกันเลยครับผม ก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตแกะก่อนนะครับดูว่าข้างในเป็นอะไรนะครับ นะครับก็เป็น นี่นะครับให้ดูให้ชัดครับ เป็นเหรียญ รุ่น ยิ้มทวีทรัพย์99นะครับผมของ หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับ เป็นยิ้มทวีทรัพย์นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันครับว่าข้างในจะ สวยไหม นี่ครับก็ตามนะครับซีนเดิมนะครับผม นี่ครับซีนเดิมครับ ซีนเดิมๆครับดูจากกล่องนะครับอันนี้ รายการที่3นะครับรายการจองนะครับรายการจองรายการที่3ครับเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับแต่คือ ผมจองไว้นะครับก็ คือว่าเราจะมาลุ้นโค้ดเท่านั้นเองนะครับผมคือข้างในนี้เป็นเหรียญอัลปาก้านะครับรายการที่3นะครับก็รุ่น ยิ้มทวีทรัพย์99นะครับผม ครับถ้างั้นแล้วก็มาดูกันเลยครับว่าข้างในเป็นไงครับก็แกะเลยแล้วกันครับ นะครับก็ เป็นเหรียญอัลปาก้านะครับผม เรามาดูกันนะครับว่าข้างในเป็นไง ก็ นี่ครับผมหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ ดูแล้วก็ตามความคิดผมก็ไม่ ค่อยเท่าไหร่นะครับ ก็ สวยอยู่ครับแต่ไม่สวยเท่าไหร่แต่ข้างหลังนี่โอเคครับผม ข้างหลังสวยอยู่ครับ ข้างหลังพอได้อยู่นะ ข้างหน้านี่เป็นลายธงชาติ สำหรับความคิดผมผมว่า ลงยายังไม่เท่าไหร่นะครับ ก็สวยอยู่ครับแต่ยัง น่าจะไปได้น่าจะ ลงยาได้ดีกว่านี้อีกนะครับผมคิดว่านะสำหรับตัวผมนะ แต่ก็ประมาณนี้ก็โอเคครับเพราะว่าเป็นเหรียญอัลปาก้าเนาะ ก็เรามาดูข้างหลังครับผม ก็มีไก่2ตัวนะ ก็ โอเคครับรุ่นอะไรวะรุ่นยิ้มทวีทรัพย์99นะครับผมเหรียญอัลปาก้ารายการจองนะครับ ก็มาดูโค้ดกันครับว่า202นะครับ โค้ด202นะครับผมก็ โอเคอยู่ครับ ก็สรุปก็สวยสวยอยู่ครับ แต่ก็ไม่เท่าไหร่นะ สำหรับตัวผมนะ ก็โอเคครับ ขอจบ รีวิวเพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ช่องพระใหม่น่าเก็บนะครับผม ขอสวัสดีครับ